โอเค สวัสดีลูกๆชั้นป สอง นะคะ โอเค เราก็มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะลูกก็คือ อ่า วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของอะไรลูก โจทย์ปัญหานะคะ เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับรูปวงกลมนะคะ โจทย์ปัญหาในที่นี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นการหาความยาวรอบรูปหรือหาพื้นที่นั่นเองนะคะ ต่อจากเมื่อวานนะลูก อันนี้เด็กๆเปิดหนังสือคณิตศาสตร์นะลูก หนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มใหญ่นะคะ เปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เลยนะคะ อ่ะ เด็กๆมาดูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าจบตรงนี้นะคะ คุณนุ่นจะขึ้น พาเด็กๆขึ้นเรื่องปริมาตรและความจุเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลานะคะ อ่ะ อาจจะไปไวหน่อยนะคะ อ่ะ ในข้อที่หนึ่งเด็กๆมาดูโต๊ะอาหารนะคะ มีลักษณะเป็นวงกลม มีรัศมียาว ยี่สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ถ้าเมย์ใช้ผ้าลูกไม้ตกแต่งรอบโต๊ะนะคะ เมย์ต้องใช้ผ้าลูกไม้เนี่ยยาวเท่าใดนะคะ เราจะตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งลูก อ่ะ หาอะไรลูก เราจะหาอะไรลูกตัวนี้ อ่ะ บอกคุณว่าไหนสิ ในโจทย์ข้อนี้เนี่ยใช้อะไรลูก ใช้สูตรไหน หาความยาวรอบรูปหรือหาพื้นที่ลูก แน่นอนว่า อ่ะ มีวงกลมหนึ่งวงใช่ไหมคะ เขาคือโต๊ะอาหารใช่ไหมลูก นี่เป็นโต๊ะอาหารใช่ไหมคะ เป็นรูปวงกลมนะคะ มีรัศมี รัศมีตรงไหนลูก อ่า จากตรงเนี้ยคือรัศมียาว ยี่สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ เมย์ต้องใช้ลูกไม้ตกแต่งรอบโต๊ะนะคะ แสดงว่าเราต้องหาความยาวรอบโต๊ะตรงเนี้ยเขาจะมีความยาวเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้ว่าความยาวเท่าไหร่เราก็ใช้ผ้าความยาวตามความยาวเท่านั้นนะคะ อ่ะ ดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องหาความยาวรอบรูปนั่นเองนะคะ เราก็เขียนเลยลูก ความยาวรอบรูปของรูป อ่ะ วงกลมนะคะ อาจจะเขียนไม่สวยหน่อยนะคะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย โอ้โห ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ตัวหนังสือ ความยาวรอบรูปของรูปวงกลมนะคะ เราหาได้จากอะไรลูก อ่ะ มันค้างเหรอเนี่ยลูก
อุ้ยไม่ได้เลย
อ่า เท่ากับนะคะ อ่ะ เขียนเท่ากับตรงนี้นะคะ เราจะเขียนว่าอะไรลูก สอง พาย r นะคะ เขียนสูตรได้ก่อนก็ได้นะลูก สอง ก็เขียนสองลูก พายเขากำหนดให้เป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ดนะลูก ก็ ยี่สิบสอง ส่วนด้วยเจ็ดนะคะ คูณกับ r r ก็คือ ยี่สิบหกจุดห้า นะคะ อ่า ยี่สิบหกจุดห้า ค่ะ อ่า จากนั้นเด็กๆก็ทำยังไงลูก อันไหนตัดทอนได้ก็ตัดนะคะ ตัดไม่ได้ไม่ต้องตัด แต่เขาบอกให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง อ่า ดังนั้นเนี่ยเด็กๆก็เอา สอง คูณ ยี่สิบสอง แล้วก็คูณ ยี่สิบหกจุดห้า นะคะ แล้วก็หารด้วยเจ็ดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณนุ่นจะเอา สอง คูณ ยี่สิบสอง มันจะได้ สี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบสี่ คุณนุ่นจะเอาไปหารเจ็ดลูก เจ็ดอะไรได้สี่สิบสี่ใกล้เคียงที่สุดคะเจ็ด หก สี่สิบสองอ่าเจ็ด หก สี่สิบสองนะคะลบสองนะคะใส่จุดเติมศูนย์ เจ็ดอะไรได้ยี่สิบลูกเจ็ด สอง สิบสี่นะคะลบเศษหกนะคะแล้วก็เติมศูนย์ตรงนี้ลูกอ่าเติมศูนย์ตรงนี้นะคะเนาะอ่ะแล้วเจ็ดอะไรได้ใกล้เคียงกับหกสิบมากที่สุดลูกเจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหกนะคะรับแปดนะลูกเจ็ด แปด ห้าสิบหกอ่ามันก็จะเศษสี่นะคะอ่ะไม่เป็นไรเราเอาแค่ทศนิยมสองตำแหน่งสามตำแหน่งก็ได้นะคะหรือจะเอาแค่สองตำแหน่งก็ได้ลูกแต่คุณจะเอาแค่หนึ่งตำแหน่งก่อนเนาะเพราะว่า ยี่สิบหกจุดห้า คูณกับ หกจุดสอง มันจะกลายเป็นสองตำแหน่งเอาแค่ หกจุดสอง นะคะดังนั้นเนี่ยมันจะประมาณได้ หกจุดสอง นะคะอ่ะเดี๋ยวคุณนุ่นขอเขียนบรรทัดนี้นะลูก หกจุดสอง คูณกับ ยี่สิบหกจุดห้า นะคะเราก็ไปตั้งทดเลยค่ะใช้ความรู้เรื่องการคูณทศนิยมนะคะ ยี่สิบหกจุดห้า คูณกับ หกจุดสอง ค่ะทดเลยนะคะสองคูณห้าก็จะได้สิบนะคะใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองคูณกับหก สอง หก สิบสอง สิบสามใส่สามทดหนึ่ง สอง สองเป็นสี่เป็นห้านะคะอ่าเอาหกไปคูณห้าค่ะอันดับแรกใส่ศูนย์ก่อนหกคูณห้าได้สามสิบใส่ศูนย์ทดสามนะคะหก หก สามสิบหกบวกสาม หกสิบเก้าใส่เก้านะคะทดสามลูกหกคูณสองได้สิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้านะคะอ่าก็บวกกันศูนย์ สาม เก้าบวกห้าได้สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง ห้า หกแล้วก็ดึงหนึ่งลงมาทศนิยมสองตำแหน่งนะคะเพราะว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งจะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสามศูนย์ นั่นเองค่ะก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยโอ้โหตัวหนังสืออ่ะอาจจะไม่ชัดหน่อยไม่เป็นไรนะลูกหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะคะจุดสามศูนย์มีหน่วยเป็นเซนติเมตรก็ซมจุดนะคะเราก็มาเขียนสรุปให้เขาหน่อยนะคะว่าเมนะคะเมต้องใช้ต้องใช้ผ้าลูกไม้ยาว หนึ่งร้อยหกสิบสี่ จุดสามศูนย์ เซนติเมตรนะคะอ่าหนึ่งอ่านโจทย์ให้เข้าใจนะคะว่าโจทย์กำหนดอะไรให้เราแล้วโจทย์ถามอะไรนะลูกนะแล้วเราจะเลือกใช้อะไรนะคะเราจะเลือกใช้สูตรไหนระหว่างความยาวรอบรูปกับพื้นที่นะคะอันนี้เด็กๆก็หยุดวิดีโอแล้วก็ทำเขียนตามคุณนุ่นเลยก็ได้นะคะอ่ะเด็กๆไปดูนะคะในข้อที่สองนะคะแผ่นไม้มีลักษณะเป็นวงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สามสิบแปด เซนติเมตรนะคะแผ่นไม้มีความยาวรอบรูปและพื้นที่เท่ากับเท่าใดอ่ะตัวนี้นะคะโจทย์เขาถามอยู่สองอย่างเลยนะคะเด็กๆก็เลือกเอาว่าจะทำตัวไหนก่อนก็ได้นะคะเราจะหาอะไรก่อนลูกความยาวรอบรูปก่อนนะคะแล้วค่อยหาพื้นที่เนาะเขาถามถึงสองอย่างแล้วก็กำหนดให้พายนะคะมีค่าประมาณเป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะคะอ่าและก็เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะอ่าลองวาดรูปก่อนก็ได้ลูกวงกลมหนึ่งรูปนะคะมีเส้นผ่านศูนย์กลางนี่คือเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่าไหร่ลูก สามสิบแปด เซนติเมตรนะคะแต่ครูนุ่นต้องการรัศมีลูกเขาต้องการรัศมีแสดงว่ารัศมียาวเท่าไหร่คะครึ่งหนึ่งของ สามสิบแปด คือเท่าไหร่ลูก เท่าไหร่คะ อ่าสองหนึ่งสองเนาะ สองเก้าสิบแปดแสดงว่าครึ่งหนึ่งคือ สิบเก้า เซนติเมตรแสดงว่า r เท่ากับ สิบเก้า อ่ะได้ r ได้อะไรแล้วนะคะเราก็มาเขียนอะไรลูกหาอันดับแรกก็คือความ ยาว รอบรูปก่อนนะคะอ่ะเขียนสูตรเลยเราจะได้ไม่ลืมนะลูกสูตรของเขาคืออะไรคะ อ่ะความยาวรอบรูปก็คือสอง พาย r อ่ะ โอเคทีเนี้ยสอง พายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ r คืออะไรที่เราหามาลูกก็คือ สิบเก้า นะคะอ่ะ ให้เด็กๆลองคูณเองนะลูกนะให้หาเองนะคะว่าตอบเท่ากับเท่าไหร่นะคะก็หาความยาวรอบรูปในบรรทัดนี้เลยนะคะแค่คูณเฉยๆนะลูกหาเองนะคะทีนี้เรามาดูพื้นที่ลูก อ่าพื้นที่นะคะพื้นที่นะคะจะเท่ากับเท่าไหร่นะลูกนะในรูปนี้นะคะสูตรของเขาก็คืออะไรลูกพื้นที่ของเขาก็คือพายคูณ r คูณ r หรือพาย r กำลังสองนั่นเองนะคะค่าพายเขากำหนดเป็นอะไรลูก สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ r r คือ สิบเก้า คูณกับ สิบเก้า อ่ะเด็กๆน่าจะทำได้เองนะลูกเอา สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สิบเก้า แล้วก็คูณ สิบเก้า นะคะว่าเขาได้เท่ากับเท่าไหร่อันนี้ก็หาเองนะคะ หาเองนะคะตรงนี้พาทำแล้วนะคะแค่จับคูณกันเองเท่านั้นนะคะแล้วก็ ตอบนะคะสรุปให้ครูนุ่นแล้วก็ตอบตรงนี้นะลูกนะตอบให้ด้วยนะคะตอบว่าความยาวรอบรูปเท่ากับพื้นที่เท่ากับเท่านั้นเองนะคะวันนี้จะให้แค่ทำหน้าเดียวนะลูกนะให้ทำแค่หน้าเดียวเนาะ โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ